ต้าเอ๋วันนี้เราอยู่กับ patch อัปเดตประจำวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ไม่ใช่โปรโมชั่นของ Shopee หรือว่า Lazada นะ แต่จริงๆก็อยากให้มันมีโปรโมชั่นพวกนี้อยู่ แบบว่าพอกดเข้ามาในตะกร้ารถเข็นแล้ว เราเจอว่ามันมีคูปองให้เก็บ อาจจะลดไป สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมีแพ็คหนึ่งทุกคน จริงๆก็ไม่ได้อยากเข้ามาดูหรอก เพราะถ้าเข้ามาดูทีไรเสียตังค์ทุกที แต่ว่าแพ็กเกจเนี้ยโคตรคุ้ม มันตกราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วมันได้อะไร ทุกคนเห็นเจ้าขวดนี้ไหม นี่คือขวดที่ ถ้าคนที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วจะรู้ว่ามันหายากมากๆ แต่แค่ยอมอดกินชาบูหมูกระทะเนี่ย คุณจะได้มัน สิบ ขวด แล้วผมกดมาแล้วเนี่ย สิบ ขวด แล้วก็ได้ทองอีก สี่ร้อยห้า ทอง เนี่ยทองผมก็เพิ่มขึ้นมา ผมอัพไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> กดอัพแล้ว นี่มันสามารถอัพเจ้าตัวนี้ได้ เห็นไหม เดี๋ยวอีก สี่ เลเวล ผมก็จะสามารถปลดล็อกพิชิตได้ละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อัปเดตเรื่องแรกกันเลยดีกว่า เรื่องนี้เป็นการเปลี่ยนภารกิจความร่วมมือแคน ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ย quest เนี้ยมันทำได้ค่อนข้างยากมากๆ ตอนมันปรับยังไม่ปรับนะ เข้ามาทีแรกใครๆก็บ่น มันให้ตีม่อน quest ละ สามร้อยห้าสิบ ตัวได้มั้ง แล้วก็ปรับมาเหลือ เจ็ดสิบ ตัว สุดท้ายเนี่ยรอบล่าสุดก็ปรับแบบ คือมันมีภารกิจให้เลือกเยอะก็จริง แต่ว่าของที่ได้ก็ดีมากเช่นกัน ถ้าคุณสามารถทำมันได้นะ ก็อยากจะให้ทำ และมันก็ดีกับเพื่อนๆในแคน เพราะเวลาเราเราจะเปิดบอสเนี่ย ของที่ได้เราได้เท่ากันหมดทั้งแคน แต่ของตัวเนี้ยเราจะได้ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้อะไร quest พวกเนี้ย ภารกิจพวกเนี้ย มันจะ reset ทุกวัน แต่เดิมเนี่ย ถ้าเราได้ภารกิจไหน หรือว่าได้บอสตัวไหนเนี่ย มันจะเป็นภารกิจเดิมๆ จนกว่าคะแนนความร่วมมือจะ reset แต่รอบนี้ไม่ใช่แล้ว พอห้าทุ่มปุ๊บ ภารกิจพวกนี้จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด จากที่คุณเคยเก็บหญ้านะ มันมี quest ให้เก็บหญ้าแบบนี้ ก็อาจจะเป็นเก็บพลังงาน ขุดแร่ แล้วไอ้เจ้าพวกตีมอนเนี่ย คุณก็ต้องดูว่า เฮ้ย ตีมอนคือมอนในเขาวงกต เขาวงกตนี่คือรวมทั้งหมดเลยนะ ที่ลงท้ายด้วยคำว่าเขาวงกตน่ะ อันนั้นคือสามารถ รับภารกิจแล้วก็ไปทำได้เลย อย่าง monster ทั่วไปเนี่ย มันหมายถึงพื้นที่ตรงนี้นะ เนี่ย พื้นที่สนามเขาเรียกว่า monster ทั่วไป ถ้ามอน monster เขาวงกตก็จะเป็นพื้นที่ในเขาวงกตอันนี้ก็สามารถที่จะอ่ะมาทำได้แล้วมันได้แต้มร่วมมือที่ค่อนข้างเยอะของที่ได้ก็เยอะเช่นกัน เรื่องต่อมาเรื่องที่สองอันเนี้ยไม่พูดถึงไม่ได้มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย ของแจกอะกิจกรรม login โคตรดีทีแรกผมคิดว่ากล่องอะไรนะเฮ้ยมันต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่เลยกลายเป็นว่าแจกชุดแฟชั่นทุกคนแล้วชุดแฟชั่นที่แจกมาเนี่ยโคตรสวยผมไม่เคยเห็นชุดอะไรที่มันสวยได้มากขนาดนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันคือชุดอะไร เนี่ยทุกคนมันคือชุดอันเนี้ย ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยใส่ไปลงเลส เดินแบบตามแมปต่างๆแล้วผมรู้สึกตลกอะมันคิดมาได้ยังไง <laughs> ชุดคริสต์มาสชุดนี้โอ้ยดูทุกคนดูดิดูความแบบ ตะมุตะมิของมันน่ะ แล้วแบบเนี้ยผมควรจะใส่สีอะไรหรอ <laughs> แล้ว ดูดูถุงเท้าดิ นี่คือนายท่านนายกของเราหรือเปล่าเนี่ยใส่ไปดูงานต่างประเทศนะถุงเท้าสีแดง แล้วก็จะมี อืมอุ้ยทุกคนอันนี้คือดีอ่ะ แล้วมันก็จะมีหัวอีกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด หัวหัวหัวทุกคนหัว นี่เฮ้ย แบบนี้ผมต้องใส่เป็นสีอะไร สีแดงสิมันต้องแบบให้เข้ากัน เฮ้ยแต่ว่า ทำไมมันไม่มีแดงอันเนี้ย มันคือแดงอันไหนแดงเข้มๆปึ๊บ นี่ทุกคนได้เท่ากันแล้ว เฮ้ยเราลองไหมเดี๋ยวลองใส่แบบนี้นะแล้วก็ลองรีวิวดูว่ามันจะสวยขนาดไหนเผื่อคนที่ เลิกเล่นไปแล้วอยากจะกลับมาเพราะชุดแฟชั่นชุดนี้ มาใส่แล้วก็ Merry Christmas ไปพร้อมกันนี่คนใน clan ผมเนี่ยกำลังกำลังนัดแนะกันนะว่า เราจะใส่ชุดนี้ในการลงบอส clan อาทิตย์นี้ดีไหม จริงๆผมก็บอกพวกเขาไปนะว่าผมทำใจลำบากในการที่จะใส่ชุดนี้จังเลย <laughs> เนี่ยทุกคนเป็นไง โอ้โห อ่ะเราลองออก skill สิเจาะเจาะเจาะโอ้โห เฮ้ยยังแจ่มมากไปต่อกันที่อัปเดตเรื่องต่อไปกันดีกว่าอันนี้เขาได้ทำการเพิ่มบอส clan เข้ามา บอส clan ตัวนี้มันมีชื่อว่าจักรพรรดิภูตผีมืด ซึ่งเลเวลของบอสก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบทุกวันนี้พวกผมลงบอสแมงป่องอสรพิษแล้วนะและการจะลงแต่ละครั้งเนี่ยมันก็แทบจะหืดขึ้นคออยู่แล้วนี่มันยังเพิ่มขึ้นมาอีก โอ้โหนี่นี่แหละผมถึงบอกว่าเกม mir โฟร์เนี่ยปีหน้ายังจะอยู่ได้อีกนานและใครที่คิดจะขายตัว เอ็น เอฟ ที นะ ปีหน้าทั้งปียังขายได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ออก ผมเชื่อว่าคนที่ไปลอง night crow แล้วเนี่ย แล้วไม่ถูกจริตกลับมา mir four อย่างแน่นอน และคิดว่าผู้เล่นที่จะเล่นเกม mir four กับ night crow ก็น่าจะพอๆกัน ไม่น่าจะแตกต่างกันมาก นอกจากจะเพิ่มบอส clan แล้วยังเพิ่มมาในส่วนของท้าดวลเผ่า clan ด้วย ตัวนี้มีชื่อว่า โอ้ไม่ใช่ <laughs> เป็นการท้าทายระดับที่แปด ป้าดของของเริ่มต้นนะ ผ่านครั้งแรกได้เยอะอยู่นะ แล้วมันก็จะมีกิจกรรมแจกของ แต่ว่าน่าจะเป็นคืนวันมะรืนหรือว่าพรุ่งนี้ ก็จะแจกในทางกล่องจดหมาย รวมทั้งหมดสองวันด้วยกัน อย่างที่พวกเราเคยได้กันนะ พวกหินกันแตก กันแตกฟ้ากับกันแตกเขียว ตอนนั้นผมได้มาแบบเยอะมาก เยอะจริงๆ คือแบบมันสามารถกดรับได้ฟรีๆเนาะทุกคน นี่ไอ้เจ้าหินตัวเนี้ย อุ้ย นี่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 ผมมีเจ็ดสิบสามก้อน แล้วรวมไปถึงกันแตกเขียว เนี่ยตอนที่มันแจกแล้วก็มันมีกิจกรรม drop ของผมก็แลกเอาไว้ได้มาเยอะมาก แต่ว่ายังไม่มีปัญญาทำด้วยความที่ Dark Steel เนี่ยมันไม่พอ ทุกคนดูคนอื่นๆสิที่เขาใส่ชุดกันน่ะ โอ้โห เห็นไหมเนี่ย โอ้ นี่คือนี่ถือว่าเป็น Merry Christmas ของแท้เลยนะเนี่ย คือแบบได้ feel ถ้ามีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆมาวางอยู่ตรงเนี้ยกลางเมืองบีชอนเนี่ย มันน่าจะพอแบบว่าให้เราได้เซลฟี่บ้าง แต่อันนี้ เสียดายนะมันน่าจะมี อืม อ่ะสำหรับอัปเดตรอบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว หมดแล้วทุกคน รอดูอัปเดตรอบหน้ากันดีกว่าว่าจะมีอะไรเข้ามา แต่ว่าแฟชั่นที่เสียตังค์เนี่ย ก็มีเหมือนกันนะ มันเป็นชุดเนี้ย ก็ถือว่าดูดีอยู่ แต่ว่าสำหรับหอกเนี่ย ผมว่าไม่ work อ่ะ ดูนะผมจะใส่แบบครบเซตให้ดูเนี่ย นี่คือแฟชั่นเซตใหม่ ที่ถ้าคุณอยากได้มันต้องเสียตังค์ ลองดูในส่วนของชุดดูซิถ้าเราเปลี่ยนสี เฮ้ย ถ้าเปลี่ยนสีก็ดูดีอยู่นะ แต่มันมีความเป็นมายากลเกินไป อืม เผื่อใครชอบแนวเนี้ย ก็ ก็ได้ ก็ได้อยู่ แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยไม่ผ่านมาก อ่ะ ยังไงลองไปตัดสินใจกันดูแล้วกันสำหรับคลิปนี้ ไปละ บ๊ายบาย